เอาดูที่บ้านดูที่บ้าน
ไม่เอา
ก็เขาเช็ดของเขาแล้วเขาก็เลยนอน
อย่าเล่นอย่าเล่นแม่เอาไปไว้ฝั่งแม่แล้วมัน
ต้องหา
มันจะตามของไปแล้ว
ตามลงมาสิ
นั่งตรงนี้ผมจะได้กินราดหน้า
ชอบกินราดหน้า
ไม่เอาเหนียว
เปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนอาหาร คนข้าวๆเบื่อ
ทุกวันมันจะ
เปลี่ยน
ร้องเพลงแปรงฟันทุกวัน
แปรงฟัน
แปรงฟันแปรงฟันทุกวันมันจะยังไง
ง่วง
แปรงฟันเหรอ
ง่วงเลย
แปรงฟันเป็นเหรอ
เป็นค่ะ
แปรงเอง
อ๋อแปรงฟันเองด้วย
เลยแต่มาม่าต้องฟังทุกครั้ง มันแปรงจากข้างหน้ามันแปรงเอง
ไม่ต้องหาดูมาม่าดีแล้ว
นั่งอยู่นู่นแหละให้อาม่ากินข้าว
อาม่าชื่ออะไร
โอ้ย
รู้เลย
อ่ะแล้วคนเนี้ยชื่ออะไรเนี่ยอ้าวแล้วคนเนี้ยอ๋อแล้วคนเนี้ยเนี่ย
มาม่า
มาม่าชื่ออะไร
เออ
ชื่อบี
แม่ชื่ออะไร
ใครว่าแม่ เอางงเลย ใครอะใครคือแม่
รู้จักแม่รู้จักแต่มาม่า
แล้วหนูชื่ออะไร
สัญญาชื่อสัญญา
อย่าเอาเท้าขึ้นมา
เขาชื่อสัญญา
ไปหาอาม่า
อ่ะชื่อจริงหนูชื่ออะไร ชื่อเด็กหญิงอะไร
รัตนันยาอาม่า
ชื่ออะไรนะ
รัตนา
รัตนัน
อาม่า
สะกดยังไงลืม